ใช่
เนาะยังไงแม่ยังไงสวยจังเลิศเวอร์จึ้งสุดๆนะคะฉันหลงรักเธอมากเลยรู้ไหมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ อุ้ยคุณแจงน่ารักที่สุดเลย
สวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่เอ็นดูน้องนะอุดหนุนลิปน้องหรือยังลิปน้องชื่อ
แคชชี่เนสตี้ค่ะ
Catchy Nesty ทำไมชื่อสีนี้อะ
จริงแม่
Catchy ทำไมต้อง Catchy
แคชชี่ด้วยความที่เราเป็นสาวซาบซาขี้เล่นเหมียวกรุบกอยว่าเมียว
<laughs> เธอจดอีกเหนียวกุ๊กไก่เลย <laughs> เธอ
เมียว
ปรุงใหม่ใส่สารสกัดจากแร่เพชรไข่มุกและทองคำเธอ ฉันใส่เวอร์มาใครที่ยังไม่เคยใช้แบบสบู่ที่มีแร่เพชรอันนี้
อ๋ออันนี้มีแร่เพชรด้วยเหรอ
มีเวอร์มาก
อยากเห็นอะ
แต่ถ้าหนูเอาไปโดนน้ำนิดนึงก็คือเห็นเลยค่ะ โดนน้ำก็คือเห็นเลยลูกทุกคนพอสบู่โดนน้ำอาจจะเห็นเลย
กายานี่ไงคนรู้จักแม่
คนรู้จักพิมพ์ว่ากายา
กายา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 หน้าเหมือนแม่แพทมากค่ะอุ้ยแม่แพทเครียดแล้ว
อุ้ยแม่แพท
แม่แพทเครียดแล้วเนี่ย แม่แพทเครียดแล้ว
ทำทรงคล้ายกันจริงนะแต่ทรงคล้ายกันจริงจมูกใช่จมูก
ทรงเหรอแม่